พร้อมใจกันโพสต์เซตภาพก่อนวิวาห์หมากคิมเจ้าสาวสวยมาก อีกแค่วันเดียวเท่านั้น งานวิวาห์แห่งปีของคู่รักพระนางอย่างหมากปริญและคิมเบอร์ลี่นั้นก็จะถูกจัดขึ้นที่ทะเลสาบโคโมประเทศอิตาลีในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคนในครอบครัวและก็เพื่อนดาราคนสนิทบินไปร่วมงานกันอย่างอบอุ่นเลยล่ะค่ะ และก่อนงานจริงว่าที่เจ้าสาวของเราอย่างคิมเบอร์ลี่นั้นก็ได้มีการโพสต์ภาพถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะ เรียกว่าหวานฉ่ำเลยล่ะค่ะ เพื่อเป็นการอุ่นเครื่อง โดยทางด้านคิมเบอร์ลี่นั้นถึงกับเอ่ยปากว่าตื่นเต้นเป็นบ้าเลยกับแคปชั่นที่บอกว่า Last day till forever See you at the later tomorrow baby ตื่นเต้นเป็นบ้าเลยค่ะ ส่วนทางด้านหนุ่มหมากปริญนั้นก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า If it's meant to be be เรียกว่าแต่ละช็อตสวยงามมากเลยล่ะค่ะ ทั้งหมากปริญและคิมเบอร์ลี่เนี่ยเรียกว่าสวยหล่อสมกันสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และภาพเนี่ยก็ออกมาแต่ละเซตดูสวยหล่อและก็ละมุนมากๆเลยล่ะค่ะ เชื่อได้ว่าไม่ใช่แค่เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ตื่นเต้น เอฟ ซี เนี่ยก็ตื่นเต้นรอชมงานแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ